สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้สินครูอย่างเป็นรูปธรรม เร่งสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยความร่วมมือของ สิบสี่ หน่วยงาน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการคลัง กระทรวงยุติธรรม กรมส่งเสริมสหกรณ์ ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด สมาคมธนาคารไทย สมาคมสถาบันการเงินของรัฐ ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ตามนโยบายของรัฐบาล โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูในภาพรวมทั้งประเทศเป็นวาระแห่งชาติค่ะ ด้านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนได้กล่าวว่าสำหรับความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู ภายใต้กรอบภารกิจของทั้ง สิบสี่ หน่วยงาน เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูอย่างเป็นรูปธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษามีสภาพคล่องในการชำระหนี้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างมีศักดิ์ศรี ได้รับการดูแลช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาหนี้สินได้อย่างทั่วถึง และเป็นระบบ เพิ่มสภาพคล่องและความมั่นคงทางการเงิน จัดสวัสดิการให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล เช่น ส่งเสริมให้มีเงินกู้ข้าราชการดอกเบี้ยต่ำ และสอดคล้องกับศักยภาพ โดยให้ทุกส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานของรัฐ พิจารณาปรับปรุงกำหนดหลักเกณฑ์การหักเงินเดือน เพื่อชำระหนี้เงินกู้ของบุคลากรในสังกัด โดยต้องมีเงินเดือนคงเหลือสุทธิหลังจากหักชำระหนี้ประจำเดือนแล้วไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบ ในแนวทางเดียวกันกับระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการหักเงินเดือนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ เพื่อชำระหนี้เงินกู้ ให้แก่สวัสดิการภายในส่วนราชการและสหกรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตลอดจนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความเข้าใจด้านการวางแผนทางการเงิน และการบริหารจัดการหนี้ ซึ่งทุกฝ่ายตกลงร่วมมือดำเนินงานในลักษณะโครงการและกิจกรรมในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยทั้ง สิบสาม หน่วยงานที่มาร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการในครั้งนี้มีความคิดที่คล้ายกัน คือต้องการคลายความทุกข์ให้กับบุคลากรทางการศึกษาเรื่องของหนี้สิน สำหรับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูนั้น นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก การรับมือความร่วมมือในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายในการทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูถือเป็นเรื่องยาก แต่มีความเชื่อว่าทุกคนมีความเชื่อเช่นเดียวกัน ไม่มีสิ่งไหนที่เราร่วมมือกันด้วยความพยายามแล้วจะไม่สำเร็จ
ก็วันนี้ก็คงเป็นเรื่องน่ายินดีอีกเรื่องหนึ่ง นะครับก็จากนโยบายทางการศึกษาของรัฐมนตรีก็คือเรียนดีมีความสุข ซึ่งการจะมีความสุขได้ก็คือต้องลดภาระนะครับซึ่งลดภาระครูและบุคลากรศึกษาในมิติหนึ่งก็คือเรื่องการแก้ไขหนี้นะครับวันนี้เราก็ได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับกับอีกสามสิบสามหน่วยงานก็รวมแล้วเป็นสิบสี่หน่วยงานรวมกัน เพราะฉะนั้นในการดำเนินการต่างๆก็น่าจะสำลิดผลนะครับเรามีการดำเนินการทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นอะไร ธนาคารสถาบันการเงินนะครับแล้วก็ หลักทรัพย์ ชุมนุมสหกรณ์อะไรต่างๆ ครบฮะครบ ครบนะครับเป็นการดำเนินการ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันต้องไปถือว่าเป็นการครบ ก็ก็ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับการ เอ็ม โอ ยู มันสำคัญอย่างไร นะครับมันสำคัญก็คือมันเป็นเป็นเหมือนกับการเป็นข้อตกลง หรือถ้าพูดไปก็เหมือนกับเป็นจดทะเบียนสมรสนะครับณวันนี้เรามีความชอบธรรมทางกฎหมายแล้ว นะครับที่ เราจะเป็น พันธมิตรหรือเป็นเครือญาติกันนะครับในการที่เราจะทำงานด้วยกันในการสิบสี่หน่วย งานนะครับก็โดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็จะเป็นหน่วยที่ จะต้องไปขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือกับอีกสิบสามหน่วย ในการที่จะมาช่วยกระทรวงศึกษานะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินใกล้กับครูและบุคลากรศึกษานะครับอย่างเป็นรูปธรรมอ๋อร่วมกันนะครับอย่างตะกี้ธนาคารกรุงไทยก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเขามี เขาจะมีเป็นแพ็กเกจเขานะครับอย่างว่าถ้ามีหลักทรัพย์อะไรต่างๆดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็จะให้รวม รวมรวมหนี้นะครับก็จะเหลือดอกอยู่ สามบาทห้าสิบ นะครับสามปีแรกนะครับแล้วหลังจากสามปีแรกไปก็จะเหลืออยู่ สี่บาทเจ็ดสิบห้า นะครับแต่ตรงนี้ก็จะมาช่วยกัน ในการดำเนินงานนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของกรณีไม่มีหลักประกันก็หกบาทกว่า ในการดำเนินการนะครับก็ ก็ถือว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีในการช่วยกันนะครับแล้วก็ทางการสงเคราะห์เองก็ มีโปรแกรมดีๆเยอะซึ่งอยู่ในระหว่างหารือกันนะครับในการที่จะเข้ามา ในการที่จะเอา แก้ไขปัญหาหนี้สินของของครูครูและบุคลากรศึกษานะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าคุยกัน ในเชิงลึกจบก็จะมีข่าวดีมาบอกเยอะ นะครับนอกจากในมิติตรงนี้แล้วก็ เราก็ได้รับความกรุณาจากท่านกิตติรัตน์ ณ ระนอง นะครับแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายหลายคนนะครับที่มาเป็นทาง ฝ่ายอะไรฝ่ายวิชาการฝ่ายช่วยคิดนักคิด นะครับที่จะมามาช่วยเราในการแก้ไขเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีเชื่อว่านะครับในนโยบายของรัฐมนตรีก็คือในเรื่องการแก้ไขหนี้สิน นะครับก็คงจะได้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม มากขึ้นนะครับจากที่ ได้ดำเนินการมาก่อนนะนี้ที่ดำเนินการมาก่อนแล้วก็ก็ถือว่าดีนะครับแต่นี้เราก็คงจะมีความก้าวหน้าขึ้นมีการในการแก้ไขหนี้สิน ครูและบุคลากรการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ